แหละ เพราะฉะนั้นกูมีตัว มีจุกอุดอยู่แล้ว ดีสุดเลยจุกกูเนี่ยเพราะฉะนั้น คุมไม่ได้เมื่อไหร่ค่อยอุด แล้วก็ได้เงิน ไฟเซอร์อย่างเดียว 33,000 ล้านดอลลาร์ โดสแรก ไม่นับโมเดอร์นาไม่นับแอสตราด้วย ทุกตลาดเอาหมดแล้วก็พูด discredit คนอื่นตลอดเวลา
ที่แย่กว่านั้นบอกคนอื่นเป็นคนปล่อย ก็ที่มีการเกลียดชังชาวเอเชียอยู่พักหนึ่งอ่ะเพราะเขากล่าวโทษว่าจีนเป็นคนปล่อย
ไม่รู้นี่ผม
มีประเทศเดียวเลยที่กล่าวโทษคนอื่น
ใช่ ประเทศเดียว
แปลกนะ
ผมว่าเราต้องดูนะเว้ยไอ้นี่มันไม่ใช่โรคเราคิดว่าเป็นโรคธรรมดาไม่ใช่นะแล้วก็มีผู้รู้ของ อิสลามหลายๆท่านที่บอกว่านี่มันเป็น ถ้าดูตาม หลักการศาสนา อันนี้มันเป็นสงครามชีวภาคไม่ใช่ pandemic ไม่ใช่โรคปกติเพราะว่าอัลลอฮ์ไม่เคยให้ที่ไหน ให้มีโรค ที่ หนีไปไม่ได้เพราะว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่าถ้าเกิดโรคระบาดเกิดขึ้นให้กลุ่มคนที่เป็นโรคเนี่ย ห้ามออกไปข้างนอกและคนข้างนอกห้ามเข้ามาข้างในเพื่อกักบริเวณโรคแล้วมันก็จะหายไป แปลว่าถ้าท่านนบีพูดอย่างเงี้ยมันจะเป็นสิ่งที่ใช้ได้ ถ้าเป็นโรคระบาดเนี่ย ไปตลอดกาลจนถึงวันกิยามะฮ์ แต่ถ้าหนีไปไหนก็ไม่ได้เนี่ยแปลว่าไม่ใช่โรคมาจากอัลลอฮ์อนุญาตแล้วอันนี้มนุษย์ทำนี่คือสงคราม เพราะว่าจะหนีไปไหนก็จะเจอไปประเทศไหนก็เจอหมด แล้วก็ไม่มีวันจบ กักตัวแค่ไหนก็ไม่จบ ปิดประเทศแค่ไหนก็ไม่จบเดี๋ยวจะปล่อย มาฉีดเข้าไปในใครสักคนแล้วก็ บูมใหม่ มันไม่มีวันจบอะเพราะนี่มันคือสงครามมันคือต้องการยึดอำนาจแล้วก็ถ้าดูดเงินแต่ละประเทศหมดเนี่ยต่อไปทำไงเงินหมดทั้งไง กู้ IMF ต่อเงินกูอีกกูปั๊มกระดาษมาให้พวกมึงมึงก็เป็นหนี้เป็นทาสผูกไว้ เป็นทาส มันแค่นั้นเองแล้วถ้าสกปรกอย่างเงี้ยนะผมว่ารัสเซียกับจีนไม่ยอมหรอกครับแล้วก็ชัดเจนตอนนี้ว่าไม่ยอมแน่นอน